ดีคณะกรรมการและก็ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยหนูก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่คอยให้กำลังใจหนูมาตลอด แล้วก็คอย support หนูมาตลอดนะคะ ถึงหนูจะมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง และความพยายามของหนูมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแบบที่หนูคาดหวังไว้ แต่หนูก็ไม่เคยเสียใจค่ะ เพราะหนูคิดว่าหนูได้ทำมันเต็มที่ แล้วพี่ก็จะอยากจะบอกน้องๆว่า ถ้าน้องเหนื่อยน้องท้อพี่คนนี้ก็ยังจะเป็นพี่เหมือนเดิมที่คอย support และคอยให้กำลังใจน้อง หลังน้องหนึ่งก้าวจะมีพี่คนนี้เสมอ และสุดท้ายนี้หนูอยากจะขอบคุณสโม 66 และสโม 67 ที่ให้งานหนูทำตลอดจนหนูไม่ได้พัก และหนูขอขอบคุณอาจารย์พิมพ์ที่คอยสอนงาน คอยตามงานหนูตลอด จนหนูได้มีงานส่งมีสคริปต์ส่ง และหนูขอบคุณพี่คอปเตอร์ พี่คณิ้ง พี่ไอซ์ และพี่อีกหลายๆคนค่ะ หนู และหนู SCI 07 ใบเตย นันพัฒน์บำรุงศรีขอวางตำแหน่งและส่งไม้ต่อให้กับน้องค่ะ